ในโลกที่ผู้หญิงสามารถใส่กางเกงยีน กางเกงวอร์ม หรือแม้แต่สูทได้อย่างเสรี แต่มีเมืองแห่งหนึ่งที่มีกฎหมายแปลกๆ กฎที่บอกว่าผู้หญิงไม่ควรใส่กางเกง และมันไม่ได้เป็นแค่ความเชื่อ แต่มันคือกฎหมาย คุณอาจจะคิดว่านี่คงเป็นเรื่องของกฎในอดีต แต่เปล่าเลยนะ นี่คือเรื่องจริงที่ถูกพูดถึงเมื่อไม่นานนี้เอง แล้วทำไมผู้หญิงถึงถูกห้ามใส่กางเกง ใครเป็นคนร่างกฎหมายข้อนี้ และที่สำคัญมันยังมีผลอยู่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย
ปารีสเมืองแฟชั่น แต่เคยห้ามผู้หญิงใส่กางเกง ลองนึกภาพดูว่าเมืองปารีสเมืองแห่งแฟชั่นอันดับต้นๆของโลก ที่นี่นะ คือแหล่งดีไซเนอร์ระดับโลก ผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวยังไงก็ได้ ใช้ชีวิตอิสระสุดๆ แต่รู้ไหมว่าที่นี่เคยมีกฎหมายที่ห้ามผู้หญิงใส่กางเกง และกฎนี้ก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องในอดีต แต่มันเพิ่งจะถูกยกเลิกไปเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง กฎหมายนี้ถูกประกาศใช้ตั้งแต่ปี 1800 มันเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า ผู้หญิงในกรุงปารีสจะต้องได้รับอนุญาตจากตำรวจ หากต้องการแต่งกายเหมือนผู้ชาย ซึ่งในยุคนั้นการแต่งกายแบบผู้ชายก็คือการใส่กางเกง เพราะกางเกงเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความเท่าเทียม ดังนั้นผู้หญิงใส่กางเกงก็เท่ากับกำลังท้าทายสังคม ฟังดูอาจจะงงใช่ไหม แต่เรื่องทั้งหมดนี้มันลึกกว่านั้น ในตอนนั้นนะ เป็นช่วงหลังการปฏิวัติฝรั่งเศส ผู้หญิงหลายคนออกมาเดินขบวนเรียกร้องสิทธิ์ อยากทำงานในโรงงาน แล้วพวกเธอก็ใส่กางเกง เพราะมันสะดวก แต่กลับถูกมองว่าไม่เรียบร้อย หัวรุนแรง หรือแม้แต่อันตรายต่อระเบียบสังคม และที่พีคไปกว่านั้นก็คือกฎหมายนี้ไม่เคยถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการ มันยังคงอยู่เงียบๆอยู่แบบนั้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในปี 2013 กระทรวงสิทธิสตรีของฝรั่งเศส จะเพิ่งออกมาประกาศยกเลิกมันแบบจริง ๆ ใช่แล้วล่ะ ประเทศที่เราเชื่อว่าเสรีที่สุดในด้านแฟชั่น แต่กลับเพิ่งจะให้สิทธิผู้หญิงใส่กางเกง อย่างถูกกฎหมายในแค่ 10 กว่าปีที่ผ่านมา สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้แค่เกี่ยวกับกางเกง แต่มันเกี่ยวกับอำนาจ เกี่ยวกับสิทธิ์ที่เราควรจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในอดีตมันกลับต้องแลกมาด้วยการต่อสู้ จริงๆ แล้ว ถ้าฉันบอกว่ายังมีอีกหลายประเทศในโลก ที่การใส่กางเกงของผู้หญิงยังคงเป็นปัญหาจนถึงทุกวันนี้ล่ะ ซึ่งเมืองต่อไปนี้มันไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลย
โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น โอซาก้าเมืองที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่มีบางสิ่งที่แปลกประหลาดมาก เกี่ยวกับการแต่งกายของผู้หญิงที่นี่ คุณอาจจะไม่เชื่อว่าในบางสถานที่ของโอซาก้า ผู้หญิงยังคงถูกห้ามไม่ให้สวมกางเกงอยู่จริง จริง ๆ กฎหมายข้อนี้เป็นการควบคุมการแต่งตัวในสถานที่ทางศาสนา ในโอซาก้า ผู้หญิงที่ต้องการเยี่ยมชมวัดหรือว่าศาลเจ้า อาจจะต้องเผชิญกับกฎหมายที่แปลกประหลาดนี้ โดยเฉพาะในสถานที่ทางศาสนา อย่างเช่นวัด คิยะมิสึและศาลเจ้าทามากฎของสถานที่เหล่านี้ห้ามไม่ให้ผู้หญิงสวมกางเกง ซึ่งกฎนี้ก็มีความหมายลึกซึ้ง เกี่ยวกับการแสดงความเคารพต่อวัฒนธรรม และประเพณีที่สำคัญของชาวญี่ปุ่น แน่นอนว่าคุณผู้ชม และผมก็สงสัยใช่ไหม ว่าทำไมเขาต้องห้ามแบบนั้น ซึ่งเดิมทีแล้ว กฎหมายนี้นะ มีรากฐานมาจากความเชื่อในประเพณีโบราณ ที่การแต่งตัวในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะต้องสะท้อนถึงความบริสุทธิ์ และการเคารพต่อพระพุทธศาสนา การสวมกางเกงนั้นถูกมองว่าเป็นการไม่เคารพต่อขนบธรรมเนียมที่รักษามาอย่างยาวนาน และด้วยเหตุนี้ ผู้หญิงบางคนที่ไปเยี่ยมเยียนสถานที่เหล่านี้จำเป็นจะต้องสวมกระโปรงยาว เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับเข้าชมสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ แต่คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องเป็นกางเกงทำไมผู้หญิงถึงไม่สามารถเลือกแต่งตัวในแบบที่พวกเธอรู้สึกสบายที่สุดได้ เพราะว่าการจำกัดเสรีในการแต่งตัวแบบนี้ มันทำให้ผู้หญิงหลายคนรู้สึกไม่สะดวก และถูกจำกัดสิทธิ์ในตัวเอง แม้ว่ากฎหมายนี้นะ ยังคงถูกใช้ในบางสถานที่ แต่ผู้หญิงในโอซาก้าก็เริ่มลุกขึ้นมาประท้วงสิทธิของตัวเอง โดยมีการรณรงค์ให้มีการยกเลิกข้อจำกัดเหล่านี้ในบางวัดหรือบางศาลเจ้า โดยเฉพาะในยุคที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ผู้หญิงในญี่ปุ่นจำนวนมากนะ ก็ต้องการแสดงออกถึงตัวตนของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพากฎเกณฑ์ที่ล้าสมัย ดังนั้นการรักษาความเคารพต่อประเพณี และความเคารพในสิทธิของผู้หญิง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณา เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ทุกคนควรจะมีสิทธิ์ในการเลือกแต่งตัวของตัวเอง แต่ถ้าคุณคิดว่ามันมีแค่สองเมืองเท่านั้นที่ห้ามผู้หญิงไม่ให้ใส่กางเกง คุณกำลังคิดผิดอยู่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเมืองถัดไปจะทำให้คุณเนี่ยทึ่งกว่าที่เคยคิดเอาไว้ อิสตันบูลตุรกี อิสตันบูล เมืองที่เป็นศูนย์กลางของสองทวีประหว่างยุโรปและเอเชีย เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ มัสยิด และตลาดที่คึกคัก แต่บางสิ่งในเมืองนี้กลับทำให้หลายคนต้องตกใจ เพราะผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถใส่กางเกงยีนได้ในบางสถานที่ของอิสตันบูล หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าในบางพื้นที่ของอิสตันบูล อย่างเช่น มัสยิดโซเฟีย หรือมัสยิดสีน้ำเงิน ผู้หญิงจะถูกห้ามไม่ให้ใส่กางเกงยีนในระหว่างการเข้าชมสถานที่นี้ เพื่อเป็นการรักษามาตรฐานการแต่งตัวที่เหมาะสมกับความเป็นศาสนา แน่นอนนะว่าผู้หญิงจะต้องสวมชุดคลุมยาว หรือสวมกระโปรง เพื่อที่จะแสดงความเคารพ กางเกงยีนนั้นถูกมองว่าเป็นเสื้อผ้าที่ไม่เหมาะสมในสถานที่ทำศาสนา ในอิสตันบูล การใส่กางเกงยีนในมัสยิด ถือว่าเป็นการไม่เคารพต่อสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นผู้หญิงจะต้องถูกขอให้สวมชุดที่มีความสงบเสงี่ยม และไม่เปิดเผยรูปร่างมากจนเกินไป ซึ่งนั่นก็หมายถึงการเลือกใส่กระโปรง หรือชุดที่ยาวลงนาถึงข้อเท้า การห้ามใส่กางเกงยีนในบางสถานที่ของอิสตันบูลเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการรักษาความเคารพต่อวัฒนธรรมและศาสนา ที่นี่เป็นเมืองที่มีการผสมผสานระหว่างความทันสมัย และความศักดิ์สิทธิ์ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมีการเคารพกันในทั้งสองด้าน แต่แม้ว่าจะมีกฎการแต่งตัวที่เคร่งครัดในบางสถานที่ ผู้หญิงในอิสตันบูลก็ยังคงมีเสรีภาพในเลือกแต่งตัวในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองใหม่ที่มีแฟชั่นทันสมัย ผู้หญิงส่วนใหญ่ในอิสตันบูลก็ยังสามารถใส่กางเกงยีนหรือเสื้อผ้าที่ทันสมัยได้ตามความต้องการ นี่นะก็คือจุดที่สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลาย และความยืดหยุ่นในสังคมตุรกี แต่ในบางสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ การแต่งตัวที่เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นการแสดงถึงความเคารพ ในอิสตันบูลนั้นสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่รักษากฎระเบียบ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการให้ความเคารพต่อความแตกต่าง และการอยู่ร่วมกันของผู้คนจากหลายวัฒนธรรม การแต่งตัวก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความเคารพ นั้นหากคุณคิดว่าเมืองนี้คือเมืองสุดท้ายที่ถูกห้ามไม่ให้ใส่กางเกง คุณกำลังคิดผิด เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเมืองถัดไปจะทำให้คุณนั้นต้องตะลึงไปกับกฎหมายที่ไม่เคยมีในไทยมาก่อน ย่างกุ้งประเทศเมียนมา เมืองพุทธศาสนาอันเคร่งครัด วัฒนธรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามโลกภายนอก และความเรียบร้อยคือคุณสมบัติของผู้หญิงที่ดี สิ่งเหล่านี้คือภาพจำของย่างกุ้ง เมืองหลวงเก่าของเมียนมา และก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงใส่กางเกงเคยถูกมองว่าเป็นเรื่องผิดบาปและน่าอับอายในช่วงหลายสิบปีก่อน ผู้หญิงที่ใส่กางเกงเดินในเมือง ย่างกุ้งโดยเฉพาะในเขตใกล้วัดหรือย่านราชการ จะถูกมองว่าไม่เคารพสถานที่ หรือแต่งตัวล่อแหลม บางคนนะ ถูกตำหนิจากคนแปลกหน้า หรือแม้กระทั่งถูกไล่ออกจากสถานที่ราชการ หรือสถานที่ศึกษาชั่วคราว แม้จะไม่มีกฎหมายชัดเจนระดับประเทศ แต่กฎอันไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนี้นะคะ ก็ถูกใช้จริง โดยสังคมและสถาบันต่างๆ ปัจจุบันนี้เริ่มมีผู้หญิงเมียนมารุ่นใหม่ ออกมาเรียกร้องขอสิทธิ์ในการเลือกแต่งกายของตัวเอง และเริ่มเห็นกางเกงขายาวมากขึ้น บนร่างของผู้หญิง หญิงสาวตามท้องถิ่นบ่อยขึ้น แต่ในบางเขต หัวอนุรักษ์ กางเกงของผู้หญิงก็ยังคงถูกมองว่าไม่เหมาะสมโดยปริยาย ซึ่งเมื่อสังคมไม่ยอมเปลี่ยน การใส่กางเกงจึงกลายเป็นการท้าทายมากกว่าความสบายแล้ว คุณล่ะ ถ้าแค่ใส่กางเกง และถูกมองว่าผิดธรรมเนียม คุณจะยังกล้าใส่หรือจะยอมถอดออก
โซล เกาหลีใต้ โซลเป็นเมืองหลวงของเกาหลีใต้ที่มีความทันสมัย และเต็มไปด้วยวัฒนธรรมป๊อปที่ทั่วโลกรู้จัก จากแต่ในเมืองนี้กลับมีข้อบังคับเรื่องการแต่งกายที่เข้มงวดมาก โดยเฉพาะในบางสถานที่ที่มีกฎการห้ามใส่กางเกงขาสั้นสำหรับผู้หญิง ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน โดยในโซลการเลือกใส่กางเกงขาสั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดูไม่เหมาะสมในบางสถานที่ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว หรือในช่วงเทศกาลทางศาสนา นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่ที่กฎหมายไม่เคยเปิดกว้างสำหรับการใส่กางเกงขาสั้นในที่สาธารณะ ผู้หญิงบางคนใส่กางเกงขาสั้นๆ ในบางสถานที่อาจจะได้รับการมองว่าไม่เหมาะสมกับสังคม และมีความเสี่ยงในการถูกตำหนิจากสังคมได้ ในช่วงเทศกาลสำคัญของเกาหลีใต้ อย่างเช่นเทศกาลชูซอก หรือปีใหม่ของเกาหลี ผู้หญิงมักจะได้รับคำแนะนำให้สวมใส่ฮันบก หรือว่าชุดประจำชาติแบบดั้งเดิม ซึ่งปกติแล้วก็จะเป็นชุดที่มีความยาวปิดคลุมร่างกาย ดังนั้นในช่วงนี้การใส่กางเกงขาสั้น หรือการเปิดเผยขา ก็มักจะไม่เป็นที่ยอมรับในสังคม เพราะมันขัดกับความเคารพต่อประเพณีดั้งเดิมที่ยึดมั่นกันมาอย่างยาวนาน แม้ว่าในปัจจุบันโซลจะกลายเป็นเมืองที่เปิดกว้างในหลายด้าน อย่างเช่นวัฒนธรรมการใช้ชีวิตที่ทันสมัย และแฟชั่นที่มีอิทธิพลไปทั่วโลก แต่ก็ยังคงมีความเครียดในการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ในบางสถานที่ที่ทำให้ผู้หญิงไม่สามารถเลือกใส่กางเกงขาสั้นในที่สาธารณะได้อย่างอิสระ แต่อย่างไรก็ตาม เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเมืองนี้ เพราะว่าผู้หญิงของเกาหลีใต้เนี่ยเขาเริ่มกล้าแสดงออกมากขึ้นในเรื่องการแต่งตัว และหลายคนก็เริ่มเรียกร้องสิทธิ์ในการแต่งตัวอย่างเสรี โดยที่ไม่ถูกบังคับให้ปฏิบัติตามกฎที่ล้าสมัย ถึงแม้ว่ายังคงมีข้อจำกัดบางประการเกี่ยวกับการแต่งกายในที่สาธารณะ แต่หลายคนก็เชื่อว่าในอนาคตแล้วโซลจะสามารถเปิดกว้างในการยอมรับความหลากหลายทางด้านแฟชั่นมากยิ่งขึ้น และผู้หญิงจะสามารถเลือกแต่งตัวได้อย่างอิสระตามเทรนด์ที่โลกยุคใหม่กำหนด ซึ่งในโซลแม้ว่าจะมีข้อจำกัดในบางช่วงเวลา แต่ความเคารพต่อประเพณี และการปรับตัวให้เข้ากับสังคมที่เปิดกว้างมากขึ้น อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้การแต่งกายของผู้หญิงในเมืองนี้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในอนาคต โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการเดินทางไปสำรวจเมืองต่างๆ ที่มีข้อบังคับเรื่องการแต่งกายของผู้หญิง ที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ที่เราได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมได้ฟังในคลิปวิดีโอนี้ ถึงแม้ว่าความแตกต่างในกฎหมายการแต่งกายเหล่านี้ อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความประหลาดใจ แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมประเพณีที่ยึดมั่นในแต่ละพื้นที่ และเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้เลยว่า สิทธิในการแต่งกายของผู้หญิงยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นต่อสู้เพื่อมันมาถึงในทุกวันนี้ โดยในอนาคต ความคิดเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไป หรือบางเมืองอาจจะมีการผ่อนคลายกฎเกณฑ์เหล่านี้ แต่ความสำคัญของการเคารพในสิทธิและเสรีภาพของผู้หญิงก็ยังคงเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญ ก็ประมาณนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องเรากันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ